สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KSR Channel ของพี่ชาชานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้พี่ชาชาก็จะมาอัปเดตแนะนำและก็ เล่าประสบการณ์การไปหาหมอนะฮะ ช่วงระหว่างที่เราเจ็บป่วยไม่สบาย แล้วก็เราอยู่ที่ประเทศอเมริกานี้นะครับ คือวันนี้ก็วันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 หรือว่าคริสต์ศักราช 2020 ฮะ ก็วันนี้พี่ชาชาก็มีนัดกับหมอด็อกเตอร์เยนลีครับผม คือก็มีนัดไป follow up กันนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ทุกครั้งที่ไปหาหมอพี่ชาก็จะมีนี่ไปให้หมอด้วยเป็นโน้ตที่ว่าสำหรับ ตรวจวัดความดันนะฮะ เพราะว่า หมอดรเยนลีเขาก็จะดูรายละเอียดให้ แล้วก็ให้เราวัดความดันทุกเช้าทุกเย็นเช้า 3 รอบ เย็น 3 รอบ แกจะให้ทำอย่างนี้ แกก็มาไล่ดูพี่ชานะแกจะไม่ดูตัวหน้าตัว 3 ตัวหน้าของ อันนี้เลยนะฮะของ 3 ตัวหน้านี่แกจะไม่ดูแล้วครับ ทุกคนเห็นไหม3ตัวหน้านี่แกจะไม่ดูเลย แกจะดูแต่2ตัวหลัง ซึ่งถ้าแกบอกว่า 2 ตัวหลัง ซึ่งถ้ามันเกินค่ามันเกิน 90 ขึ้นไปนี่แกบอกว่ามันไม่ค่อยดี เราก็ ใจหายเลยรู้สึกว่าก็เยอะอยู่เหมือนกัน เราก็จะต้องปรับปรุงเรื่องอาหารการกิน แล้วก็ การพักผ่อนให้เป็นเวลาด้วย และเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วก็ประมาณวันที่ 11 นะฮะ วันที่ 11 สิงหาคม 2020 อาทิตย์ที่แล้วก็ หมอเขา นัด ให้พี่ชาไป แลบนะฮะไปทำการ blood test คือไปตรวจเลือดตรวจอะไรนะฮะ ผลค่อนข้างมาที่ว่าจะลำบากหน่อย เพราะว่าเกี่ยวกับ liver ด้วย เกี่ยวกับตับเราฮะ แต่หมอบอกว่า โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวแกจะจัดยาให้ก่อนตัวตับตัวนี้ แต่มันค่ามันก็ไม่สูงมาก แต่ไอตัวอื่นๆน่ะเยอะแยะเลย เราก็เลยตัดสินใจหมอครับช่วย print result คือไอพวกผลของการตรวจอะไร หมอแกก็ใจดีนะ แกก็ปริ้นมาให้เราดู แล้วก็จากนั้น เราก็จะไปถาม ผู้รู้ เช่นน้องที่เขาเป็นพยาบาล พี่เขาเป็นพยาบาลที่อยู่ซาราโซตานะฮะ จะให้เขาไปตรวจเช็คให้รายละเอียดว่า result ตัวนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับร่างกายเราบ้าง เราก็จะไปรบกวนเขาหน่อย เพราะเราไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรมากหรือเปล่า แต่ที่รู้ๆมาคือได้ยินมาหมอเขาพูดมานะว่า High sugar ประมาณคือน้ำตาลในน้ำตาลสูง แล้วก็มีไขมันพอกตับประมาณเนี้ยที่เราแปลออกนะ ที่เราเคยผ่านไปผ่านมาเราแปลออก ก็ประมาณได้แค่นี้แหละ จากนั้นก็อะไรไม่รู้แกบอกว่านิดหน่อยนิดหน่อยแกก็จัดยามาให้ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องอะไรมากในส่วนตัวความดันนี้แกบอกว่าถ้าเกิดว่าครั้งหน้าถ้าเกิดมันยังสูงสูงแบบนี้ไม่มากเราก็จะพยายามให้ เราจัดยาให้เราก่อน แต่ไม่มากเท่าไหร่ ก็นี่แหละฮะก็ ตอนแรกเราก็ตกใจแล้วไม่รู้ว่าเลือดเราจะเป็นอะไรบ้าง แต่ก็ไม่มีอะไรมากก็ แกก็ให้คุมน้ำหนัก แล้วก็เรื่องน้ำตาล ลดแป้ง ลดน้ำตาล แกบอกเนี่ยลดแป้ง ลดน้ำตาล แล้วก็ ตับนี่ก็ต้องหาอาหารอะไรที่มันบำรุงตับมา ก็ประมาณนี้ฮะ ก็ เหนื่อยครับไปหาหมอมาวันนี้ครับ ก็เหนื่อยยอมรับว่าเหนื่อยมากเลย แต่ค่อนข้างก็กลัวด้วยกลัว คนไข้ที่มาด้วยกันเพราะว่าบางคนก็ไม่รู้ว่าโควิดมันเป็นยังไงนะเราก็ใส่แมสใส่อะไรไป หน้ากากเราก็มีพร้อม แล้วก็หมอเขาก็โอเคเขาสะอาดอะไร ทีนี้มาติดใจตรงที่ว่า ค่า Uber ก็รวมๆค่า Uber ที่ไปนู่นมานี่นะ โอเค รอบแรกคือหมอเยนลีเขาบอกว่าให้พี่ชาชาเนี่ยไปทำอัลตราซาวด์ ว่าถามว่ามี insurance ไหมเราบอกว่าไม่มี insurance จ่ายเอง แกก็บอกว่าถ้าจ่ายเองก็ประมาณ 30 กว่าบาท 30-40 เหรียญ30-40 เหรียญแกบอกโอเคได้ แล้วทีนี้แกก็ให้ที่อยู่เรามาว่า นะฮะ แกก็จะ list ให้มาว่าให้ไปตามนี้นะอาจจะไปที่ไหนก็ได้ที่ว่าใกล้บ้าน แกเราก็เลือกที่ว่า Clark Road นะครับ Clark Road นี่ก็จะมีอยู่ที่เป็น lab หนึ่งอ่ะเป็น lab น่าจะเป็น lab private ครับของเอกชนนะครับ คือ lab นี่ที่ Clark Road นี่ ตอนแรกโดยเดิมทีนะฮะ ก่อนออกจากโรงพยาบาลก่อนเราจะ check out ใช่ไหม เรา check out มาแล้วก็ไปจ่ายให้เขาค่าตรวจเลือดค่าอะไรนะทั้งหมด 20 เหรียญนะครับ โดยราคาทั้งหมดมันประมาณ100กว่าเกือบ200กว่าเหรียญแต่ทีนี้ คือมันเป็นเราเป็นคนไข้แบบหมอเขา discount ให้น่าจะเป็นประมาณผู้มีรายได้น้อยอะไรเนี่ยประมาณนี้ check out มาก็จ่ายเขา20 เหรียญเสร็จแล้วก็หมอก็แนะนำว่าให้ขอ print result ที่ว่าเราเช็ค ตรวจเลือดอะไรนะแล้วก็ให้ print form สำหรับอัลตราซาวด์ด้วย ทีนี้พนักงานเขาก็ print form อัลตราซาวด์ตัวนี้มา ทีนี้มันติดอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งคือ เขาว่า Community Medical Clinic แล้วก็มีวง กล้าแล้วก็กลัวเขาจะไม่ตรวจให้ใช่ไหมเราก็หวั่นๆอยู่ หวั่นๆมากเลยอ่ะเราก็เลยตัดสินใจนั่ง Uber ไปที่นั่นก่อนนะ เราคิดอยู่ในใจแล้วก็เลยตัดสินใจว่าจะเอาไงจะเข้าไปตรวจนี่ป่ะถ้าเราไปตรวจถ้าเกิดว่า รีซูเม่เรามันเด้งขึ้นมาเพราะว่าเราเคยไปครั้งหนึ่งรีซูเม่มันเด้งมาใช่ไหมเราเขาอาจจะไม่ตรวจให้เราเพราะว่าเรา ดังนั้นพี่ชาชาก็เลย ตัดสินใจไป private ที่ว่า Clark Road นะฮะที่หมอเขาแนะนำไปทีนี้มันไม่ใช่คือนั่ง Uber จาก Clark Road นี่ก็ประมาณ10 กว่าเหรียญนะ 14-15 เหรียญนะครับไม่ใช่ถูกๆแพงมากมันไกลมากด้วยเราก็เลยตัดสินใจไปเพราะว่า เราไปเอกชนดีกว่าเพราะว่าหมอเคยบอกประมาณ 30-40 พอไปนู่นปุ๊บ ทุกคนรู้ไหมครับมันไม่ใช่ถามว่า you have insurance เราบอกว่าไม่ No I didn't have insurance I can pay by myself เราบอก pay by myself so how much you think อ๋อ เราก็บอกว่าเราก็เอาใบที่หมอส่งให้นะเป็นอะไร ประมาณเนี้ยแล้วก็เช็คเขาก็เช็คดูเขาบอกว่า for ultrasound check for you we will charge 100เราก็ตกใจสิโอ้100ต้อง100เหรียญนะเราก็ตกใจนะ100กว่าเหรียญ ไม่ใช่เงินน้อยๆนะแต่ยังว่าเราก็จำเป็นต้องทำเพราะว่า ก็คิดซะว่าเราทำงานสักวันหนึ่ง ทำงานได้ค่าจ้างวันหนึ่ง100กว่าเหรียญก็โอเคมันก็ไม่มากดีกว่าที่เราจะไปจ่ายให้โรงพยาบาลเมโมเรียลเพราะว่าเผลอๆที่นู่นอาจจะแพงกว่า100กว่าเหรียญก็ได้เราก็เลยตัดสินใจก็เลยนัดอาทิตย์หน้าเนี่ย อาทิตย์หน้าเราจะไปตรวจตรงนี้เพื่อจะเอาผลนี้ไปให้ดร.เยนลีเขา เสร็จแล้ว เราก็กลับมารับยาที่หมอเขาสั่งมาให้ซึ่งเป็นยาอีกตัวหนึ่ง เป็นยาอะไรไม่รู้อ่ะยาเนี่ย ยี่ห้อทางการแพทย์เราก็ไม่แน่ใจนะเท่าไหร่ไม่รู้แต่เราก็สามารถกินกับ โอเมปราโซได้เพราะว่าตัวนั้นถามหมอหมอเย็นดีกว่าว่ากินคู่กันได้ไม่เป็นไรแต่ทาง เภสัชเขาบอกว่ากลัวจะเป็น overdose ไหม เราก็บอกว่า หมอเขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่ overdose แล้วก็โอเคเราก็จะกินได้ เราก็จะรับประทานก่อนเช้าก่อนนอนก่อนนอนแต่อย่างไรก็ตามเพราะว่าพี่ชาชาก็กลัวมากเลยกลัวเรื่องมะเร็งมากเลย กลัวเรื่องมะเร็งมากเลยพี่ชาชาก็มีนี่ตัวช่วยนี่คือ Hemp Oil หรือว่า CBD Oil ซึ่งสั่งมาจากของ Good Idea TV ของดร.แก้มหอมนะก็มาใช้หยอดใต้ลิ้นก่อนนอนทุกคืนแล้วก็ กินกับแคนามีน take แคนามีนนี่2แคปซูล ก่อนนอนแคนามีนนี่ช่วยให้หลับสบายช่วยให้แบบเราอะไรเกี่ยวกับข้างในด้วยแคนามีนเนี่ยฮะ ก่อนนอนแล้วกลับมาบ้านวันนี้ก็วันนี้ยอมรับว่าเหนื่อยมากสรุปค่าแท็กซี่เขาปาเข้าประมาณ 1,000 กว่า ค่าแท็กซี่นะครับวันนี้ประมาณถ้าตีเป็นเงินไทยก็ 1,500 1,600 นะฮะ เหนื่อยมากต้องนั่งจากตื่นเช้ามาจากบ้านไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลไปนู่นนี่นั่นอะไร ก็ แต่พูดถึงที่ โรงพยาบาลเนี่ยก็มีคนที่เขามีรายได้น้อยก็เยอะเพราะพอดีตอนเช้าก็ไปเจอคนที่มาล้างจาน เขาก็ไปเห็นเขาพาเมียเข้าไปนะส่วนใหญ่เม็กซิกันโกเตมาลาอะไรนี่เยอะพวก เดี๋ยวอาทิตย์หน้าหลังจากที่เราไปอุลตราซาวด์ พี่ชาชาก็จะมาอัปเดตให้ดูเพราะว่าตอนนี้เราเป็นห่วงคือเรื่องตับของเราเพราะว่ากลัวไขมันพอกตับเพราะตอนนี้เราก็จะส่งอันเนี้ยไปขอน้องไปปรึกษาน้องเขาขอให้น้องเขาช่วยแปลให้หน่อยว่าเรา มีอะไรที่ควรปรับปรุงบ้างร่างกายของเราเราควรจะดูแลตรงไหนบ้าง ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนขอให้ดูแลสุขภาพ อีกอย่างหนึ่งอย่าปล่อยให้สุขภาพเรา เสื่อมโทรมนะครับคอยบำรุง ถ้าพี่ชาชาพอแล้วก็คิดว่าจะกลับเหมือนกันแต่ทีนี้เราต้องสู้ต่อไปอีกนิดหนึ่งเราต้องสู้ สู้เสร็จแล้วก็คาดว่าอีกไม่นานเราคงจะได้กลับไปประเทศไทย โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับคลิปนี้